เซเลนสกีบุกโปแลนด์เจอรับปากจะให้เครื่องบินขับไล่ MiG รอคุยนาโต้อีก 3 เดือน แต่บินรบ F-16 คงไม่ให้ จากวันที่ 5 เมษายน 2566 Blockdit อัปเดตรายงานถึงแอฟริกาใต้ที่ไม่ขายอาวุธให้โปแลนด์ เพราะจะนำไปให้นาโต้รวมทั้งการรายงานถึงผู้นำยูเครนที่เดินทางออกนอกประเทศด้วยทางนี้รายงานเปิดเผยบางช่วงว่าโปแลนด์มีความหวังจะรวบรวมดินแดนในยุโรปตะวันออกและแคว้นลวีฟยูเครนตะวันตกสถาปนาอำนาจขึ้นเป็นอาณาจักรใหม่ที่ผ่านมามีทหารโปแลนด์ร่วมกองทัพกองกำลังผสมสมรภูมิยูเครนสูญหายไปกว่า 13,000 นายจึงสั่งเกณฑ์เพิ่มรวมเป็น 300,000 นาย และพึงให้สหรัฐมาตั้งฐานทัพถาวรควบคุมบัญชาการกองทัพโปแลนด์ในนามกองบัญชาการนาโตและยังทุ่มเงินภาษีซื้ออาวุธจากสหรัฐอีก 4% ของ GDP สื่อยูโรเปียนปราฟดารายงานว่าสำนักงานประธานาธิบดีโปแลนด์ยืนยันว่าให้ยูเครนกู้ยืมเครื่องบินรบ MiG 29 มือ 2 สมัยสหภาพโซเวียตจำนวนหลายลำ เตรียมส่งชุดแรกให้กับยูเครนทดลองเอาไปใช้เป็นเป้าซ้อมยิงของระบบขีปนาวุธต่อต้านอากาศยานรัสเซีย ที่สอยเครื่องบินรบกองกำลังผสมร่วงมงโลกไปแล้ว 405 ลำ เฮลิคอปเตอร์ 228 ลำ อากาศยานโดรน 3,648 ลำ ระบบขีปนาวุธป้องกันภัยทางอากาศ 415 ชุด โปแลนด์เพิ่งรับออเดอร์เงินกู้ผลิตรถหุ้มเกราะ100 คันจากยูเครน เพราะของเก่าของยูเครนเองและชาตินาโต้ส่งไปให้กู้รถถังและยานเกราะต่อสู้อื่นๆจำนวน 8,521 คันถูกรัสเซียทำลายปลูกสะระแหน่ไปแล้วจึงไม่พอใช้ ผู้นำยูเครนจึงจะเพ่นไปตั้งหลักที่โปแลนด์ช่วงวันที่ 5 เมษายน 2566 ทั้งนี้มีความเคลื่อนไหวต่อมาวันที่ 6 เมษายน 2566 โดยสื่อต่างประเทศรายงานบางช่วงว่าประธานาธิบดีโวโลดิมีร์ เซเลนสกี้แห่งยูเครนกล่าวระหว่างการเยือนวอร์ซอในวันพุธที่ 5 เมษายนว่าโปแลนด์จะช่วยจัดตั้งพันธมิตรมหาอำนาจตะวันตกสำหรับการจัดหาเครื่องบินป้อนแก่เคียฟพร้อมกับมีการเผยทหารยูเครนยังคงสู้รบเพื่อบักมุดเมืองทางตะวันออกของประเทศแต่สถานการณ์ยังเป็นไปอย่างยากลำบากและอาจจะต้องถอนกำลังพลเหล่านั้นออกมาหากว่าพวกเขาเสี่ยงถูกตัดขาดโปแลนด์ประเทศเพื่อนบ้านเป็นพันธมิตรใกล้ชิดที่สุดของยูเครนและมีส่วนช่วยกระตุ้นแรงสนับสนุนในตะวันตกสำหรับการจัดหารถถังประจันบานแก่เคียฟและระหว่างการเดินทางมาเยือนของเซเลนสกี้ทางโปแลนด์ได้มีการแถลงจะมอบเครื่องบินขับไล่ MiG อีก 10 ลำจากเดิมที่มีการจัดหาให้ไปแล้ว 4 ลำก่อนหน้านี้โปแลนด์มีบทบาทสำคัญในการโน้มน้าวให้บรรดาพันธมิตรตะวันตกจัดหารถถังประจันบานและอาวุธหนักๆอื่นๆที่มอบให้แก่เคียฟเพื่อช่วยให้ยูเครนสกัดและบางครั้งก็ตีโต้การรุกคืบของรัสเซียจนล่าถอยไป คุณยืนหยัดเคียงบ่าเคียงไหล่กับเรา และเราสำนึกบุญคุณสำหรับสิ่งนี้ เซเลนสกี้กล่าว หลังอันเชดูดา ประธานาธิบดีโปแลนด์มอบเหรียญ Order of the White Eagle ดูดากล่าวว่าวอร์ซอกำลังทำงานหนักเพื่อหาทางรับประกันความมั่นคงเพิ่มเติมแก่ยูเครนณที่ประชุมซัมมิตนาโตซึ่งจะจัดขึ้นในลิทัวเนียในเดือนกรกฎาคม นอกเหนือจากมิก 29 แล้วเคียฟยังกดดันนาโตขอให้มอบฝูงบิน F-16 อย่างไรก็ตามที่ปรึกษาด้านนโยบายต่างประเทศรายหนึ่งของประธานาธิบดีดูดาบอกว่าโปแลนด์ยังไม่ตัดสินใจเร็วๆนี้ว่าจะส่งเครื่องบินรบ F-16 ไปให้ยูเครนหรือไม่